เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่มักจะออกมาเปิดโมเมนต์น่ารักและอบอุ่นให้แฟนๆได้ชื่นชมตลอดสำหรับนักแสดงมากความสามารถตั๊กบงกชกับเจ้าสัวบุญชัยเบญจรงคกุลที่ชาวเน็ตยกให้เป็นครอบครัวตัวอย่างในการใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ล่าสุดทำเอาแฟนคลับฟินกระจายเมื่อสาวตั๊กได้ออกมาเปิดคลิปโมเมนต์ดีต่อใจซึ่งเป็นวันคล้ายวันครบรอบแต่งงานสิบปีโดยเป็นคลิปที่น่ารักและหวานมากเนื่องจากคุณบุญชัยหอบดอกไม้ช่อใหญ่มาให้ทางด้านสาวตั๊กก็ขอบคุณด้วยการทั้งจุ๊บทั้งหอมแถมยังหยอดแบบน่ารักว่ารักเขาเป้าต้องรักเขามากๆนะ พร้อมแคปชั่นสุขสันต์วันครบรอบแต่งงานนะคะคุณบุญชัยสิบปีแล้วห้ามไปไหนเพราะจะตามไป ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่กันอย่างล้นหลาม